สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคมปี พุทธศักราช 2566 วันนี้ให้ชื่อว่านักการเมืองดี ชอบแก้ไข แล้วพรรคอะไรชอบแก้ตัว เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าน่าศึกษานะครับและก็น่าสนใจ ไม่ใช่น้อยเลยกับบทละครเดิมๆของพรรคการเมืองเดิมๆที่เหมือนจะนำมารีรันใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกครั้งหนึ่งในสนามการเมืองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแบบไทยๆเรา พรรคการเมืองเนี่ยหมายถึงองค์กรในทางการเมืองเป็นที่รวมบุคคลที่มีอุดมการณ์เดียวกัน คือมีแนวความคิดทางการเมืองทางสังคมและก็ทางเศรษฐกิจแบบเดียวกันหรือไม่ก็คล้ายคลึงกัน เป็นการรวมตัวกันเพื่อส่งบุคคลเข้ารับการเลือกตั้งเพื่อให้ได้เสียงข้างมากในรัฐสภาแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศตามแนวความคิดหรือนโยบายที่สอดคล้องกับอุดมการณ์ของกลุ่มตน พรรคการเมืองจึงเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีความสำคัญมากนะครับและก็ขาดไม่ได้ในกระบวนการปกครองเพราะว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตย เป็นการปกครองที่ให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการปกครองแล้วก็มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลผ่านทางสภาผู้แทนราษฎร แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองของไทยเราบางพรรคกลับกลายเป็นการผนึกกำลังของคนที่มีความประพฤติ คนที่มีรูปแบบการใช้ชีวิตคนที่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตรวมถึงการศึกษาความคิดครอบครัวฐานะสังคมความเป็นอยู่มีความเชื่อ และมีศรัทธาในสิ่งเดียวกัน มีมุมมองในเรื่องต่างๆคล้ายๆกันมีความชอบแล้วก็มีรสนิยมมีตัณหาราคะมีศีลเสมอกันเอามาอยู่รวมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกเลยนะครับที่สังคมไทยเราจะได้เสพพฤติกรรมทั้งรูปธรรมและก็นามธรรมของนักการเมืองบางคอกบางค่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยบทสรุปส่งท้ายที่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ดังบทหนึ่งในพระราชนิพนธ์เรื่องขุนช้างขุนแผน มหากาพย์พื้นบ้านของไทยที่เกิดขึ้นในสมัย กรุงศรีอยุธยา ที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่2พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงร่วมกับนักกวีในรัชสมัยแต่ง และก็พระราชนิพนธ์เป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าทั้งในด้านความไพเราะและก็ลีลาในการแต่งตลอดจนเค้าโครงเรื่อง ได้รับการยกย่องตามพระราชบัญญัติวรรณคดีสโมสรในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าว่าเป็นยอดของหนังสือประเภทกลอนเสภา นับจากอ๋องหมอสัตว์ปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลก พรรคเป็นธรรม รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเมื่อครั้งยังไม่เขียนบทโทรทัศน์ มีมติพรรคก้าวไกลให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรค โพสต์และก็กล่าวเชิญชวนสาธารณชนให้ดื่มคราฟต์เบียร์พื้นบ้านยี่ห้อหนึ่ง ของจังหวัดพิษณุโลก โดยอ้างความเป็นธรรมทางสังคมและต้องการเรียกร้องให้ประชาชนเนี่ยสนใจแก้กฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งอ้างว่าเอื้อประโยชน์ทุนผูกขาด มาจนถึงการจัดเลี้ยงหมูกระทะกับแม่บ้านรัฐสภาด้วยงบรับรองตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ เป็นเงินซึ่งมาจากภาษีของประชาชนโดยอ้างว่าเพื่อผดุงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีเรื่องท่านผู้ทรงเกียรติเมาแล้วขับ จนต้องเล่นบทบาทวุฒิภาวะสามัญสำนึกลาออกไปเอง มีเรื่องการนำผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติรับเลือกตั้งลงสมัครสส เรื่องสสกทมเขตทวีวัฒนาตลิ่งชัน สิรินทร์สงวนศิลป์ถูกแจ้งความดำเนินคดีทำร้ายแฟนสาวด้วยการชกหน้าแล้วก็เขวี้ยงมือถือของแฟนสาวทิ้ง แล้วก็ล่าสุดครับกรณีของสสปราจีนบุรีพรรคก้าวไกลอย่างวุฒิพงษ์ทองเหลาแชทข้อความล่วงละเมิดทางเพศกับอาสาสมัครสาวของพรรคก้าวไกล โดยมีหลักฐานปรากฏชัดต่อสังคมเป็นข้อความสนทนา โดยอ้างว่าทราบมานานแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมและพรรคกำลังดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่ ขณะที่นักการเมืองที่ถูกกล่าวหาก็อ้างบอกว่านี่เป็นกระบวนการดิสเครดิตเนื่องจากไปขัดผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มในพื้นที่ จากการเรียกรับผลประโยชน์โดยใช้ตำแหน่งโดยเฉพาะเรื่องมลพิษในพื้นที่ศรีมหาโพธิ์ กลอนสุภาพในพระราชนิพนธ์เรื่องขุนช้างขุนแผนที่กล่าวมาข้างต้น บทดังกล่าวเนี่ยความว่าเงียบสัตว์จตุบททวิบาท ดาวดาดเดือนสว่างกระจ่างไข น้ำค้างตกกระเซ็นเย็นเยือกใจ สงัดเสียงคนใครไม่พูดจา ท้ายสุดเนี่ยนะครับ สังคมไทยเราก็จะไม่เห็นอะไรที่แปลก แล้วก็แตกต่างไปจากบทโทรทัศน์บทเดิมๆที่แสดงมาก่อนหน้านี้เลยนะครับ เข้าตำราที่ว่าแก้ตัวแถได้ทุกเรื่อง แต่แก้ไขให้สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นนั้นไม่มี พรรคอะไรวะ นักการเมืองเนี่ยขยันสร้างวีรกรรมแล้วพรรคนี้ก็ไม่แก้ไขแต่ชอบแก้ตัวพรรคอะไรวะ